Nissan Navara สองพันยี่สิบหก ถือเป็นการกลับมาของกระบะที่ได้รับความนิยมมาอย่างยาวนานในตลาดเมืองไทย ด้วยชื่อเสียงด้านความแข็งแกร่ง ความทนทานและสมรรถนะที่เชื่อถือได้ครั้งนี้ Nissan ได้ปรับโฉมใหม่หมดในเจเนอเรชัน สองพันยี่สิบหก โดยนำเสนอทั้งความทันสมัยเทคโนโลยีใหม่ล่าสุดและดีไซน์ที่สะท้อนความหรูหราพร้อมความแข็งแรงในแบบที่ลูกค้าชาวไทยคุ้นเคย การพัฒนาครั้งนี้ไม่ใช่เพียงการปรับโฉมเล็กน้อย แต่เป็นการอัปเกรดครั้งใหญ่ที่ตอบโจทย์ทั้งผู้ใช้งานเชิงพาณิชย์และผู้ที่มองหากระบะสำหรับครอบครัว เริ่มต้นจากดีไซน์ภายนอก Nissan Navara สองพันยี่สิบหก ถูกออกแบบใหม่ให้ดูสปอร์ตและทันสมัยมากขึ้น กระจังหน้าดีไซน์ใหม่โฉบเฉี่ยว มาพร้อมไฟหน้าเลดทรงเรียวที่ให้ความสว่างชัดเจนในทุกสภาพถนน กันชนหน้าถูกออกแบบให้แข็งแรงและมีเส้นสายที่ดูบึกบึนยิ่งขึ้น ตัวถังมาในสีพิเศษ Blue Sky Glossy ที่ให้ความรู้สึกหรูหราและล้ำสมัย เส้นสายด้านข้างมีความโค้งมนที่ผสมผสานความบึกบึนและความพลิ้วไหวเข้าด้วยกัน กระจกมองข้างแบบใหม่ที่ออกแบบให้ช่วยลดแรงลม พร้อมเสริมความสวยงามด้วยการตกแต่งด้วยโครเมียม ล้ออัลลอยขนาดใหญ่ดีไซน์ใหม่ที่เพิ่มภาพลักษณ์ความพรีเมียมและความมั่นใจในการขับเคลื่อนทุกเส้นทาง ด้านท้ายรถ Nissan Navara สองพันยี่สิบหก ก็ยังคงความดุดันและความทันสมัย ไฟท้ายเลดแบบใหม่ที่พาดยาวช่วยสร้างเอกลักษณ์ที่โดดเด่นทันสมัย ฝาท้ายถูกออกแบบให้ใช้งานง่ายขึ้น รองรับการบรรทุกที่หลากหลายไม่ว่าจะเป็นงานหนักหรืองานครอบครัว ตัวถังด้านหลังถูกเสริมความแข็งแรงเพื่อรองรับการลากจูงและการบรรทุกหนักได้ดียิ่งขึ้น เมื่อเปิดประตูเข้าสู่ห้องโดยสาร สิ่งแรกที่สัมผัสได้คือความกว้างขวางและบรรยากาศที่หรูหรา interior ของ Nissan Navara สองพันยี่สิบหก ได้แรงบันดาลใจจากรถ เอส ยู วี ระดับสูงภายในหุ้มด้วยวัสดุคุณภาพดีเบาะนั่งหนังแท้ที่ออกแบบให้รองรับสรีระได้เป็นอย่างดี เหมาะสำหรับการเดินทางระยะไกลเบาะแถวหลังสามารถปรับพับได้เพื่อเพิ่มพื้นที่เก็บสัมภาระ ระบบแอร์แยกส่วนสำหรับผู้โดยสารด้านหลังช่วยให้ทุกที่นั่งมีความสบายอย่างเท่าเทียม คอนโซลกลางดีไซน์ใหม่หรูหราและใช้งานง่าย มาพร้อมหน้าจอสัมผัสขนาดใหญ่รองรับการเชื่อมต่อ Android Auto และ Apple CarPlay ระบบ Infotainment ทำงานได้อย่างลื่นไหล พร้อมรองรับการสั่งงานด้วยเสียง แผงหน้าปัดเป็นแบบดิจิทัลเต็มรูปแบบที่ให้ข้อมูลการขับขี่ครบถ้วน เช่นความเร็วระยะทางการใช้พลังงานและระบบช่วยเหลือต่างๆ การตกแต่งภายในยังเสริมด้วยไฟ Ambient Light ที่สามารถปรับโทนสีได้ตามความต้องการ เพิ่มความหรูหราและบรรยากาศที่แตกต่างในห้องโดยสาร ในด้านสมรรถนะ Nissan Navara สองพันยี่สิบหก มีให้เลือกทั้งเครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบรุ่นใหม่ที่พัฒนามาเพื่อประสิทธิภาพและความประหยัด รวมถึงรุ่นที่มาพร้อมระบบขับเคลื่อนไฮบริดที่ช่วยลดการปล่อยไอเสียและเพิ่มแรงบิดในการออกตัว การขับเคลื่อน สี่ ล้อ สี่ ดับเบิลยู ดี พร้อมโหมดการขับที่หลากหลายทำให้รองรับได้ทั้งการใช้งานในเมือง ถนนลุยโคลนหรือเส้นทางออฟโรดที่ท้าทายระบบช่วงล่างได้รับการปรับปรุงใหม่เพื่อเพิ่มความนุ่มนวลในการขับขี่ แต่ยังคงความมั่นคงและความแข็งแรงสำหรับการใช้งานจริง ระบบความปลอดภัยก็เป็นอีกหนึ่งจุดเด่นที่ Nissan Navara สองพันยี่สิบหก ภูมิใจนำเสนอมาพร้อมเทคโนโลยี Nissan Intelligent Mobility ที่ช่วยเพิ่มความมั่นใจในการขับขี่ เช่นระบบเบรกฉุกเฉินอัตโนมัติ ระบบเตือนการชนด้านหน้าระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน ระบบช่วยควบคุมรถให้อยู่ในเลนและกล้องมองรอบคัน สามร้อยหกสิบ องศา ซึ่งถือว่าหาได้ยากในรถกระบะระดับเดียวกัน สำหรับราคาจำหน่ายของ Nissan Navara สองพันยี่สิบหก คาดว่าจะเปิดตัวในประเทศไทยด้วยราคาเริ่มต้นประมาณ เก้าแสนห้าหมื่น บาทไปจนถึงรุ่นท็อปที่อาจแตะถึง หนึ่งล้านสามแสน บาทขึ้นอยู่กับอุปกรณ์และระบบขับเคลื่อนที่เลือก ถือว่าเป็นราคาที่สมเหตุสมผลเมื่อเทียบกับเทคโนโลยีที่ได้รับ ดีไซน์ที่พรีเมียมและความสามารถในการใช้งานที่ครบเครื่อง Nissan Navara สองพันยี่สิบหก จึงไม่ใช่แค่กระบะที่ไว้ใช้งานทั่วไป แต่เป็นยานยนต์ที่รวมความแข็งแกร่ง ความหรูหราและเทคโนโลยีล้ำสมัยไว้ในคันเดียว ตอบโจทย์ทั้งการทำงานและการใช้ชีวิตประจำวัน เหมาะสำหรับผู้ที่ต้องการรถกระบะที่มีความแตกต่างและสะท้อนตัวตนอย่างแท้จริง